ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ ข้าวของเราวันนี้นะครับ ผมเดินทางมาที่อายุ 39 วันนะครับ ผมเป็นพันธุ์ 80 นะครับ ผมก็เป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์หนึ่งที่เมล็ดเล็กนะฮะ แล้วก็ต้นไม่ได้สูงมากนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผม อันนี้หลังจากที่เราทำการใส่ปุ๋ยหน 2 ไปแล้วได้ 9 วันนะครับ ผมข้าวเจริญเติบโตดีครับ ผมให้ในนามีความฉ่ำความชื้นความแฉะแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเนี่ยอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือผมก็ยังให้มันเดินกอไปเรื่อยอยู่นะ แต่ว่าพื้นเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมก็จะมีน้ำ ข้าวยังเดินกอปกติเลยนะครับ ผมเดินกอดีมาก ความสูงเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ประมาณสัก 40 เซนนะครับ ผมที่เป็นความสูงที่ผมว่าปกติเลยนะ ที่ผมชอบเลยนะฮะ ก็คือไม่ได้อยากให้มันสูงไปกว่านี้นะครับ ผมตรงไหนที่บางๆ ตอนนี้ก็ข้าวเดินกอเต็มหมดแล้วนะครับ ผมแต่กอดีมากครับ แต่กอดีตรงใจเลยเอาง่ายๆนะผมการจัดการนาข้าวแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนชอบต้นสูงพุ่งชะลูดสวยงามเร็วนะครับ ผมแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้ชอบแบบนั้น ผมชอบแบบนี้ครับผมชอบแบบกอแบบนี้แหละนะครับ ผมเห็นไหมครับว่ามันกอมันจะค่อนข้างดีตรงไหนที่บางๆที่ผมเคยถ่ายให้ดู ตอนนี้หนาเต็มหมดแล้วนะครับ ผมหนาเต็มหมดแล้วนะฮะตรงนี้ไอ้ข้าวที่มันเหลือที่แรกเราก็เอามาหว่านพรมเห็นไหมครับว่าหนาเป็นทิวไปเลยนะครับ ผมตัวนี้หนาเกินไป ตรงไหนที่หนาเกินไปเห็นไหมฮะนี่ต้นจะบางเล็กแบบนี้นะครับ ผมต้นจะบางเล็กแบบนี้ แต่ตรงไหนที่เป็นห่างๆนะครับ ผมเนี่ยกอจะดีมากที่ซึ่งแน่นอนครับ ตรงไหนที่เป็นกอกอมันจะให้ผลผลิตที่ดีและแกร่งมากกว่าที่เป็นในส่วนที่เป็นต้นเยอะนะครับ ผมแต่ว่าในต้นเยอะจะดีอย่างหนึ่งก็คือ จะได้ปริมาณรวงที่เยอะแล้วก็จำนวนเมล็ดที่เยอะนะครับ ผมตัวนี้ฝั่งผมที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย มันเป็นปลายน้ำน้ำจะแห้งๆขอดๆครับ ผมแต่อย่างนี้แหละผมคือตั้งใจทำอย่างนี้นะคือถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ได้คุมฉีดป้องกันโรคแมลงไว้อย่าทำอย่างนี้นะครับ ผมการทำพื้นแห้งอย่างนี้นะครับ ผมหนอนจะชอบนะครับ ผมแต่แปลงที่ผมทำเนี่ย ผมทำเพื่อให้มันกอดีเนี่ย แต่ผมฉีดทั้งหนอนทั้งเชื้อราไว้ทุกครั้งทุก ๆ อายุ 14 วันอย่างที่ผมแนะนำทุกท่านไปนะครับ ผมมันก็เลยจะเห็นว่าข้าวผมเนี่ย มันกอค่อนข้างดีนะครับ ผมแล้วก็หนอนไม่ค่อยกวนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราฉีดกันเนาะนะครับ ถามว่ามีไหมต้องมีอยู่แล้วครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับผมมีครับมีแน่นอนนะครับ ผมส่วนเรื่องวัชพืชนะฮะมีตรงไหนที่มันเคยเป็นโขดเป็นดอนตอนที่เล็ก ๆ แล้วน้ำขึ้นไม่ท่วมนะครับ ผมก็มีงอกแซมมาบ้างนะครับ ผมเป็นบางต้นนะครับ ผมสำหรับท่านใดที่พูดคุยกันถึงว่าโหปล่อยแห้งหญ้าขึ้นพรึบนะครับ ผมจริงเนี่ยมันขึ้นเฉพาะไอ้ตรงไหนที่ตอนเล็กน้ำมันไม่ท่วมตอนเล็กนะครับ ผมตรงไหนที่น้ำมันท่วมดีตั้งแต่แรกเนี่ยครับผมมันไม่ค่อยมีวัชพืชขึ้นแล้วนะครับ ผมก็แปลงนี้นะฮะ39 วันเดี๋ยว ข้าวพันธุ์นี้นะครับผมขึ้นที่ 40 เนี่ย มันก็เขาเรียกว่ามันเข้าสู่ระยะเริ่มแต่งตัวแล้วครับ มันแต่งตัวไวนะครับผม มันแต่งตัวไวมาก คือ 45 เนี่ย มันต้องมีท้องให้เราเห็นแล้วนะครับผม ดังนั้นพันธุ์นี้เนี่ยถึงต้องใส่ปุ๋ยไว สังเกตว่าผมจะใส่ปุ๋ยตั้งแต่หนแรกนี่ใส่ตั้งแต่ 16 วัน 15 16 วัน หนสองก็ใส่เนี่ย 30 วันนะครับผม ตอนนี้ใบเงาสู้แดดดีมากครับผม แล้วก็แกร่งดีด้วยนะครับผม นี่ให้ดูขอบๆ ก็ได้นะฮะ ขอบๆ ตรงนี้แห้งๆ นะ นี่ครับผม แกร่งดีครับ นี่แกร่งดี อันนี้คือหนสอง หลังจากใส่ปุ๋ย เห็นไหมครับว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไป 9 วันนะ เห็นความเขียวความแกร่งไหมครับ คือใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเนี่ย คือวันนั้นอ่ะทั้งใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนแมลงด้วย แล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมฉีดก็คือตัวอิซาไบออนนะครับผม อิซาไบออนใส่ไป 50 ซีซีครับ แล้วก็บวกกับเบรซิลมัลตินะครับผม ให้ข้าวมันเห็นไหมครับ มันจะเขียวแกร่งอย่างนี้เลยนะครับผม มันจะไม่ได้เขียวเลื่องามมากนะครับผม นี่ขนาดว่าไม่เลื่อนะ ก็ยังงาม แล้วก็อีกตัวปุ๋ยที่ใส่เนี่ย 18-20-0 เนี่ย มันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเขียวครับ มันเขียวจริงๆ นี่ก็เขียวครับ แล้วก็มาบวกกับตัวเบรซิลมัลติเข้าไปด้วยนี่ โอ้โห ยิ่งแกร่งยิ่งสวยเลยนะครับผม นี่แหละคือการจัดการนาข้าวนะครับผม แต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นบอกว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ดี ทำอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นแต่ละพื้นครับผม นาแต่ละนาจัดการไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นวิธีการและหัวใจของมันก็คือ ถึงเวลาเราต้องใส่ครับ ถึงเวลาเราต้องใช้ ต้องฉีด ต้องพ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมาฉีดมาพ่น มันไม่ทันครับ มันไม่ทัน แล้วก็เรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชนะครับผม ถ้าเราคุมไว้ดีตั้งแต่แรกนะครับผม การที่หญ้าหรือวัชพืชเข้านะครับผม มันก็สามารถ หมายถึงการที่หญ้าหรือวัชพืชมันจะงอกทีหลังนะครับผม มันก็ขึ้นได้น้อยนะครับผม เกิดขึ้นได้น้อย เพราะว่าเราคุมน้ำไว้ดีตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมนำมาบอกมาเล่ามาชี้มาแนะนะครับผมเนาะ หากท่านใดที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม ส่วนถ้าท่านใดมองว่าโอ๊ยมันไม่โอเคอะไรอย่างนี้ก็อย่าไปทำมันครับผม ก็ถือว่าผมได้มาบอกเล่าแล้วนะครับผม แล้วก็ถือว่าตรงนี้หากมันเป็นประโยชน์ต่อใครนะฮะ ก็ถือว่าผมทำให้เป็นประโยชน์ตรงนั้นแล้วกันนะครับผม ส่วนถ้าใครมองว่าไม่เห็นจะดีเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมว่าไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ท่านใดเอาไปใช้ก็ขอให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนท่านใดไม่ได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมก็จะมาคอมเมนต์มาพูดมาบอกมาเล่ามาด่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เรียนเชิญครับผม หรือจริงๆแล้วผมอยากให้เอามาแชร์นะ ที่ทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไรด้วยนะครับ ทำอย่างนี้ดีนะ ให้มันดีเพราะอะไรเงี้ย จะเป็นเรื่องดีมากในการเอาไปปรับใช้ในยุคหรือครั้งต่อๆไปในการทำไร่ทำนานะครับผมเนาะ ก็วันนี้ผมคงจะหยิบยกมาบอกเล่ากันแค่นี้นะครับผม กับข้าว 809 39 วันนะครับผม เดี๋ยวอีก เดี๋ยวนะ อีก 7 วันนะครับผม อีก 6 วัน 7 วัน 6 วันนะครับผมก็จะทำการฉีดพ่นครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการ ถ้าสำหรับผม ผมเรียกรับท้องนะครับผมเนาะ อีก 6 วันนี้แหละ ก็จะฉีดเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นท้อง แล้วก็ผัดไปอีกหน่อย มันก็จะท้องกลม แล้วก็นับไปอีก 14 วันเนี่ย ก็จะทำการฉีดรับรวงนั่นเองนะครับผม ข้าวพันธุ์นี้จะไวนะ เร็วนะฮะ หลังจากตรงนี้นะ ตอนแรกเห็นบอกโอ้โห แกรนจังบางจังครับผม ตอนนี้เป็นไงครับผม หนา หนาแน่นเลยนะครับผมเนี่ย ไม่บางแล้วเนาะ โอเคครับผม นำมาฝากกับประเด็นแค่นี้ครับผม ท่านใดมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถพูดคุยสอบถามกันแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม วันนี้ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ